ทำการ warm up เป็นการอบอุ่นร่างกาย ขออนุญาต ตีลังกาสักสามรอบก็แล้วกันในฐานะที่เป็นลิงจะตีลังกาโชว์ให้ชมสามรอบ น้องเด็กโชว์ warm up น้องเด็กโจ ผมเก่งไหม ผม warm up เฮ้ยยากนี่ ฮ่าฮ่า เด็กโจ นั่นแน่ ฮิวฮิวเอ๊บเอาเฮ้ยขอเสียงตบมือกับน้องเด็กด้วยครับ เฮ้ยเต้นอะไรกันเนอะมันจับมันมันจับมันมันจับมันจับมันจับจุดก็เหรอเอาลงไปเฮ้ยเคล็ดลับในการกระโดดลอดโบ่งไฟก็คือ ร้อยไฟใกล้ดับก่อนแล้วค่อยกระโดดนะครับ เคล็ดลับของเราอ่ะมาชมความสามารถของน้องเด็ก เฮ้ยมันมันจับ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 เอออ่ะขอเสียงตบมือหน่อยครับ โอ้ย ยัง แหมแล้วก็ไปบอกมันขอเสียงตบมือไอ้หมอนี่ โอ้ยเฮ้ย เฮ้ยด้านหลังขออีกรอบด้านหลังขออีกรอบหนึ่ง เฮ้ย โอ้ย นายน้องพี่เก่งไหมเฮ้ย โอ้ย